สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องสวนธัญญารัตน์จ้า มื้อนี้รัฐสิแกงเห็ดระโงกจ้าพี่น้อง สิลงวิธีแกงเห็ดระโงกให้เบิ่งจ้า กับข้าวแลงมื้อนี้จ้าพี่น้อง พอเราได้เห็ดระโงกมาแล้วเราก็มาล้างเด้อจ้าพี่น้อง อันเห็ดระโงกบ่แม่นที่ไปเก็บเด้อจ้า ซื้อเอาอยู่ตลาดจ้าพี่น้อง ตอนนี้เห็ดมันทันได้ออกปานใดจ้า รอให้ฝนตกชุกกว่านี้ก่อน มาเบิ่งวัตถุดิบเฮาจ้าว่ามีหยังแหน่จ้า มาเบิ่งวัตถุดิบที่ใช้จ้า พริกสดจ้า พริกสดนี่ได้มาตั้งแต่สวนคุณปัตตาจ้า สวนน่ะ เป็นผักปลอดสารจ้า พริกสดปลอดสาร ผักติ้วจ้า หอมแดงจ้า ผักอีตู่ ทุกอย่างล้างเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ไปจ้า ขั้นตอนการแกง ตำพริกกับหอมแดงจ้า ตำประมาณนี้จ้าพี่น้อง บ่ต้องตำละเอียดจ้า พริกกับหอมแดงจ้า ตั้งน้ำเลยจ้า ใส่คะนอก้อนหนึ่งจ้าพี่น้อง ใส่พริกอันกับหอมแดงที่เราตำจ้าพี่น้อง บักพริกเผ็ดๆ เด้อจ้านี่ พริกสวนเผ็ดจ้า แล้วก็กลิ่นหอม แกงสูตรของรัฐนี่สิบ่ได้ใส่ตะไคร้เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันบ่ได้มีกลิ่นคาวคือจั่งพวกปลาจ้า เราบ่จำเป็นต้องไปใส่ตะไคร้จ้า แล้วก็มันสิได้รสชาติออริจินัล ก็คือรสชาติดั้งเดิมของเห็ดพร้อมจ้าพี่น้อง มันสิบ่มีกลิ่นของพวกตะไคร้พวกหยังมารบกวนกลิ่นเห็ด อันนี้สูตรง่ายๆ จ้า สูตรโบราณมาจากพ่อแม่ของรัฐนี่แหละจ้าพี่น้อง ก็บางคนเขาเจ้าก็ใส่ตะไคร้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลจ้า แต่ว่าสูตรนี้บ่ได้ใส่จ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็สิใส่ลูกโดดจ้า อันนี้ใส่ประดับความสวยงามหรือถ้าผู้ใดมักความเผ็ดของแกงบ่พอก็สามารถกินกับได้จ้าพี่น้อง ลูกโดด แล้วก็ตามด้วยผักติ้วจ้า พอน้ำเดือดแล้วเราก็สิมาใส่เห็ดจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเบิดเลยจ้า มาเบิ่งเครื่องปรุงรสเราจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงรสเราก็สิมีเกลือจ้า รสดี รสดีก็ใกล้สิเบิดแล้วจ้า ชูรส น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง พอเราใส่เห็ดแล้วเราก็สิมาเติมเกลือจ้า เราสิบ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะพี่น้อง เกลือมันสิให้รสชาติความนัวหลายกว่าน้ำปลาจ้า ตามด้วยรสดีจ้า ชูรส ปลาร้าจ้า กล้องบ่ค่อยนิ่งจ้า พอดีบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง ปลาร้าเทลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาจ้าพี่น้อง ให้เห็ดสุกจ้า แล้วเราค่อยมาซิมเบิ่ง พี่น้อง พอเรากะว่าเห็ดสุกแล้วจ้า เปิดฝาซิมจ้าพี่น้อง สุกแล้วจ้า ของรัฐรสชาติพอดีแล้วเด้อจ้า เป็นหยังค่อยใส่ผักติ้วจ้า แกงเห็ด ผักติ้วมันสิมีความเปรี้ยว เปรี้ยวที่พอดีจ้า มันสิเปรี้ยวน้อยกว่า เปรี้ยวบ่คือบักขามแหมจ้าพี่น้อง มันสิรสชาติส้ม ส้มนัวจ้า แซ่บ หลังจากเราซิมได้รสชาติพอดีแล้วแม่นบ่จ้าพี่น้อง เราก็ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้า ผักอีตู่นี่เราสิใส่ตบท้ายเด้อจ้าพี่น้อง ปิดฝาจ้า ปิดฝาแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้า แล้วแล้วจ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า แซ่บจ้ะพี่น้อง มีแต่ไข่จ้ะ เห็ดระโงกกับเห็ดฟางมีความคล้ายกันอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าความแซ่บบ่สู้เห็ดระโงกจ้า ถ้าผู้ใดบ่มีเห็ดระโงกก็เอาเห็ดฟางมาแก้ขัดได้จ้าพี่น้อง แอบคล้ายๆกันอยู่จ้า แต่อาจสิบ่แซ่บสู้เห็ดระโงกจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินก่อนจ้า ฝากติดตามช่องสวนธัญญารัตน์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัตน์นำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมจ้า เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งอีกจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ